สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะฮะเจอน้องบอยน้องหอมนะฮะเช้าๆแบบนี้
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว
นะครับ ปิดแล้วเหรอ
รถโล่งเลยทีเดียวนะคะ วันศุกร์ก็พักผ่อนกันไปสำหรับใครที่ทำงานก็ทำงานวันนี้อีกหนึ่งวัน
อืม
แล้วเดี๋ยวได้พักสองวัน
โอ้ดีจังเลยชอบโรงเรียนปิดเทอมมาก
รถโล่ง
รถโล่งสบายทีนี้ต้นหอมตื่นอ่ะเจ็ดโมงห้าสิบจังทันเลย
อืมเผื่อแต่งหน้าสักห้านาทีหน่อย
<laughs> เออ
สบายได้มีเวลานอนขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะคะ
สวยขึ้นทุกวันจริงนะ
ใช
นี่ถ้าคุณล่างแบบนี้ย้อนไปสักสองสามปีที่แล้วนะ
่ เออ
ผมก็ไม่มองจริงๆ
แล้วพูดทำไมไม่ใช่ว่าเออสองสามปีที่แล้วจะจีบอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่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 
ก็ยังเหมือนเดิม
นิสัยเราไม่เปลี่ยน
พัฒนายิ่งกว่าเดิมอีก
ดีขึ้น
เลวลง
<laughs> นี่แหละโอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋าชอบจริงๆคุณอย่างเงี้ยเออดูมันสนุกโอ้โห
<laughs> ข่าว ชอบ พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าไปหลังเขาลงถ้าอย่าเปิดช่องไหนคาไว้ช่องนี้เลย
อย่า ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ดวงจะไม่ดี
เปิดคาไว้ขอให้รวย
มากมาก
ขายของก็ให้แบบว่าคนซื้อเยอะแยะ
ขอให้ถูกหวยทุกงวด
โอ้โห
ผัวรักผัวหลง <laughs> ไว้ ไม่ใช่สิไม่เอา
มาดูข่าวบันเทิงดีกว่าวันนี้นะคะ
ใครจ๊ะ
เอ่อพาดหัวก็ใหญ่พอสมควรนางเอกสาวทำใจไม่โกรธเกรียนคีย์บอร์ดด่าแรงแม้แฟนคลับโมโหแทน แจ้งความจับ อ้ำยังใจดีนะคะ ยังไม่ลงดาบ มีเพจแอนตี้ขึ้นมาเป็นเพจแอนตี้อ้ำอ้ำยังโดนเพจแอนตี้
ก็มีทุกคนกลายเป็นมีทุกคนทีนี้คนแอนตี้ไปหมด เอะอะไม่พอใจก็ไปด่าเขาทำเพจแอนตี้เขา
ทำ ด่าเรื่องจริงก็ไม่เท่าไหร่แต่บางทีเอาเรื่องไม่จริงขึ้นมาด่าแล้วมาตั้งเป็นประเด็น
บางทีก็ด่าไม่มีเหตุผล
ใช่บางทีก็โลกสวยขึ้นมาแล้วก็มาด่านะคะพูดถึงวงการตัวแม่ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของคุณอ้ำนะคะ
อืม ครับ อืม
ช่วงนี้มีข่าวเยอะไหนจะแบบคุณปุ๊กลุกอันนี้น่าสงสารมากปุ๊กลุกเนี่ยเมื่อสองสามวันก่อนพยายามก๊อปปี้ใส่ชุดเลียนแบบอ้ำโดนเม้นโดนว่า
เอาทำไมอ่ะ
เขาสนิทกันไหม
ก็สนิทกันและได้ข่าวว่าปุ๊กลุกเองเนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าเป็นแฟนคลับคุณอ้ำ
ใช่
เขาเป็นแฟนคลับก็จะทำอะไรเหมือนศิลปินที่ตัวเองชอบมันก็ไม่เห็นแปลก
เขาก็ใส่ชุดเหมือนอ้ำเนี่ยเออคนก็หมั่นหมั่นไงนี่เมื่อฉันไม่ได้ใกล้ชิดอ้ำฉันก็ไม่ให้ใครใกล้ชิดถามเรื่องเพลิงพระนางอันนี้อยากรู้มากคุณอ้ำเพลิงพระนางเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างวางตัวละครยังไงนะคะแล้วเรื่องที่เปิด ไอ จี ตามหาน้องหมาเนี่ยพูดหน่อยอันนี้น่ารักมากนะคะอ้ำบ็อกบ็อกเลเวอร์ขออนุญาตให้ follow เลยและสุดท้ายระดับอ้ำซุปตายังมีคนตั้งเพจแอนตี้ด่าเสียหายหายเหมือนกัน
อยากให้ทำเพจแอนตี้ต้นหอม กระหน่ำด่าได้เต็มที่เลยครับผม
โอ้ยถ้าทำเดี๋ยวมันจะขึ้นล้าน follower นะ
เพราะคนเกลียดเป็นล้าน
คนเกลียดเป็นล้าน
คือจริงๆเป็นคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ถ้าเราไม่จัดการอะไรบ้างก็คงจะแบบ เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆเรื่องแค่นี้โหเล็กๆจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่อ้ำก็จัดการแน่นอนใช่ไหมพี่
วิไม่อยากพูดอะไรมากเลยอ่ะก็คือหวังว่าจะมีคนช่วยหลายๆคนนะคะ ไม่ไม่เคยอ่ะคือจริงๆอ้ำเคยบล็อกคนไปนะคะก็จะมีคนที่มาเป็นเหมือนโรคจิตก็คือประมาณอย่างเงี้ย คนหนึ่งไปคนหนึ่งแล้วก็ที่เหลืออีกประมาณห้าสิบคนได้มุงที่อ้ำประกาศหาหมาแล้วมาฝากร้านในนั้นพออ้ำเตือนแล้วอ้ำก็เลยบล็อกไปก็คือเก็บห้าสิบกว่าคนที่อ้ำบล็อกไปแค่นั้นเองอะค่ะ
ขอได้ถามเรื่องที่กับที่เพจมาแม่มาที่ช่วยหมาช่วยแมว
ไอจี
ใช่ค่ะก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะช่วยโปรโมทด้วยนะเพราะว่าอันนี้ห้ามมีการขายของในนี้เด็ดขาดอ้ำไม่ขายคนอื่นห้ามขายเลยในนี้ค่ะช่วยน้องหมาน้องแมวเพื่อให้เขาได้กลับบ้านไปเจอเจ้าของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เป็นเป็นเป็นแบบไอจีที่เป็นกลางที่ทำให้คนแบบถ้าหมาหายมาตามที่นี่นะถ้าสุนัขแบบเจอสุนัขมาประกาศที่นี่นะจะได้หาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพลิงพระนางสรุปว่าพี่อ้ำตกลงเล่นไม่เอ่ย
คืออันยังไม่ได้คุยกับคุณตุ๊กตาโดยตรงอะนะคะแต่สนใจมากๆค่ะ
พี่อ้ำอยากเล่น
อยากเล่นค่ะเพราะเป็นละครแบบว่าที่เราดูตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เป็นละครที่ดังจริงอ่ะคือตัวไหนก็ดังค่ะจริงๆตัวไหนก็ได้ค่ะ เป็นไปได้แต่ก็ต้องรออะไรที่แบบว่า สักนิดนึงค่ะเชิญ
ข่าวว่าชุดของปุ๊กลุกอะค่ะ
อ๋อขอน้องปุ๊กลุก อ๋อไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะเหมือนเราเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรามีชุดอย่างเงี้ยโหอ้ำใส่ครั้งเดียวเองอ่ะเราก็อยากคะยั้นคะยอให้น้องเขาใส่บอกเฮ้ยช่วยรบกวนใส่หน่อยเถอะอะไรเงี้ยเสียดาย ไม่ไม่น้องเขาเป็นเด็กมีมารยาทมากเราอยากให้เขาใส่เองเพราะน้องเป็นคนน่ารักอย่างเงี้ย
น้องโดนกระแสเปรียบเปรียบเทียบเป็นยังไงบ้าง
เรื่องความสวยว่าเอ๊ะใครสวยกว่าใครยังไง
ก็ปกติอยู่แล้วที่คนใส่เสื้อผ้าเหมือนกันนะเนาะอ้ำไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้ถ้าเป็นคนที่อ้ำรักอ้ำก็ให้ใส่อยู่แล้ว
คิดคือปุกลุกไม่อ้ำ
อืม ใช่
นะเพราะว่าปุกลุกคือแบบ
เป็นผู้ถูกกระทำ
คือคือคืออ้ำเนี่ยถ้ามีคนมาขอใส่เสื้อผ้าอ้ำอะเขายินดีอยู่แล้วที่ให้ใส่แต่ปุ๊กลุกเนี่ยถ้าเป็นแบบนางเอกบางคนเขาจะแบบหุยใส่เสื้อผ้าตอนนางเอกคนนึงเขาบางคนถือ
อ่า อืม
น่าจะเป็นปุ๊กลุกที่คิดมากกว่าแต่คนไม่คิดว่าโอ๊ยปุ๊กลุกพยายามเลียนแบบอ้ำฉะนั้นปุ๊กลุกก็คือน่ารักมากคือเขาไม่คิดอะไร
คนก็พยายามจะเลียนแบบพี่อ้ำเยอะแยะแหละ
ถูกต้องแล้วอย่างเสื้อผ้าของอ้ำเราว่าสวยนะ
เออ สวยสวยใครก็อยากใส่เออถ้าไม่งั้นอ้ำก็ขายไม่ได้หรอกถ้าใส่ออกมาแล้วไม่มีใครอยากใส่เหมือน
เออ ใส่ออกมาแล้วสวย คุณอ้ำใส่เสื้อผ้าชุดหนึ่งคุณรู้เปล่าว่า ออเดอร์ร้านค้าเสื้อผ้าที่คุณอ้ำใส่ขายดีมาก
<laughs> จริงว่ะ
จริง ทำคนรวยไปหลายคนแล้วนะดีไซเนอร์
แต่อย่าส่งให้คุณต้นหอมนะ
โอ้โหขอให้ส่งเป็นเสื้อผ้าหมามาหมาที่คุณอ้ำไม่ใส่แล้วอะส่งมาเลยใส่ได้พอดี
ยอดตก
<laughs> บอยวันนี้ก็อยากใส่เสื้อผ้าอ้ำบ้าง
เอาอยากใส่เหรอเราส่งเราไม่ได้
เอางี้ต่อปุ๊กลุกก็ได้
อืมเราโกยจากตะตุ่มยังไม่ได้เลย
ปุ๊กลุกก็แค่ใครใครนางงาม
เออ อ่ะอ่ะอ่ะมาที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะเมื่อวันก่อนเนี่ยเราเห็นคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับคุณปูปายาเนี่ยไปเดินแฟชั่นงานเดียวกันซึ่งก่อนหน้านี้
ค่ะ
มันมีประเด็นออกมาเรื่องของการเกาเหลาวันเกิดขึ้น ว่าประมาณว่าคุณเจนนี่เองเนี่ยไปเสียบงานพรีเซนเตอร์แทนชม
คุณปู
คุณปูเออนักข่าวก็เลยสงสัยกันใหญ่อะนะฮะว่ามาเดินคู่
มันมีประเด็นนี้ด้วยไงเจนเจนนี่ไปพัวพันกับคุณโน้ตอ่ะแฟนคุณปูอ่ะเออ
กันได้ โอ้บางทีมันก็เป็นข่าวอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วนี่เขามาเดินคู่กันด้วยนะ
พอ นักข่าวก็โฟกัสเลยสิ
เออ แล้วถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องของคุณกึ้งนะฮะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะไปไหนมาไหนกันสองต่อสองบ่อยพอสมควรนะฮะก็เป็นยังไงความสัมพันธ์ตอนนี้
อ่า เหรอ
ยังไงแล้วต้องไปถามเจนกันนะครับเรื่องสุดท้ายสงกรานต์ปีนี้จะไปสาดน้ำที่ไหนครับผม
อื ม ค่ะยังไงฝากซิงเกิลแว้นฟอหล่อเฟี้ยวด้วยนะคะเหมาะกับสงกรานต์
เดี๋ยวเจนนี่ไปเมืองนอกอะค่ะ
ของใครอ่ะ
คนเดียวค่ะ ดูคนทางนู้นนิดนึงนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็ไปเอาเองเหมือนเดิม
แต่คนเลยสังเกตนะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเจอพี่เจนนี่ที่ไหนก็อาจจะมีพี่กึ้งติดไปด้วยพี่เจนนี่
ไม่อะค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบหวือหวาหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ อืม
ความสัมพันธ์มันซับซ้อนขนาดไหนครับพี่เจนนี่แบบไปถามพี่กึ้งแล้วเขาก็แบบไม่ยอมตอบ
ไม่ซับซ้อนไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนคือถ้าเพื่อนก็คือยังเพื่อนนะคะ
พี่เจนนี่ช่วงนี้เจอกันบ่อยไหมคะ
ก็มีบ้าง เจนนี่ว่าตัวเจนนี่เองแล้วก็ตัวกึ้งเองก็คือยังไม่พร้อม ยังยังไม่มีใครพร้อมที่จะจะเริ่มอะไรจริงจังเพราะว่าตัวเจนนี่เองต้องบอกจริงว่า มันหนัก
ก่อน
อืม
ครั้งนี้กับปูเพราะก่อนหน้านี้เคยเหมือนมีข่าวเกาเหลากันได้คุยกันหรือยังคะ
อือหือ ข่าวก็ข่าวอะค่ะพี่ ไม่มีข่าวก็คุย มีก็คุย ไม่มีก็คุย
เออ
อืมปูเหมือนน้องอะค่ะอืม
อืมหลายคนค่อนข้างจับตามองที่เราเดินด้วยกัน
มันก็ปกติอะค่ะพี่ เดี๋ยวคราวหน้าอุ้มปูเดินเลยไหม <laughs> อืม
อ่า
ไม่อะค่ะเจนนี่ไม่ได้คิดเรื่องปูเลยอืม
อืม
ก็ดีค่ะ อืม ไม่ค่ะ เพราะว่าห้องเล็กมาก ห้องเจนนี่ก็มีเจสันอดัมอยู่ด้วย <laughs> คือแค่นี้ก็เบียดอยู่แล้ว แล้วห้องเล็กมาก เราต้องนางแบบทั้งหมดเจ็ดสิบชีวิตอะค่ะ เออเจนนี่ว่าอย่ามาโฟกัสอะไรที่มันแบบตรงนี้ดีกว่า
อืม
อ่ะติดตามกันต่อไปก็คือเขาก็ไม่ได้ มีปัญหาอะไรกัน
ต่อเนื่องเลยถามคุณเจนนี่แล้วก็ต้องมาถามคุณปูบ้างดีกว่า
ค่ะ อันแน่นอน
นะฮะว่าถ้าถ้าจากเรื่องข่าวเรื่องเสียบพรีเซนเตอร์แทนนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องการแย่งแฟนเนี่ยดูคุณปูจะเป็นถูกกระทำตามข่าวนะเออนะฮะก็เจนนี่ก็เคลียร์ไปแล้วเดี๋ยวมาฟังคุณปูบ้างดีกว่าว่าจะรู้สึกยังไงนะฮะแล้วเรียกได้ว่าสยบข่าวเกาเหลากันหรือเปล่าอะนะ
อ่า เออ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องงานแต่งงานทางสะใภ้ใหญ่อย่างคุณชมพู่ เขาเป็นคนในไงคุณปู
อ่า
ก็ต้องไปถามหน่อยว่ามีเรื่องราวอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะฮะก็ต้องไปถามกัน นะครับ
อืม
แล้วมีการเตรียมชุดแต่งงแต่งงานเตรียมอะไรหรือยัง
เออ
อืมนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปร่วมงานนะ
ไปต้องไปไหมต้อง
เอ๊ะเราต้อง
ไม่
ไปสิ
ตัดชุด
ทราบค่ะ ให้เขาตอบดีกว่า
มันไม่ใช่งานปูนี่คะงานเขา <laughs> ก็ยังยังไม่ได้ตัดเลยค่ะต้องต้องเริ่มหาแล้วค่ะ
แสดงว่าได้วันที่แท้จริงแล้วแต่ยังต้องรอให้เขาเป็นคน
จริงๆปูเองก็ไม่ทราบนะคะต้องถามเขาเองจริงๆอะค่ะ ยังค่ะ <laughs> ยังไม่ได้มีเวลาคิดเลยค่ะแต่ก็ตื่นเต้นนะคะ อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆดีค่ะก็สนุกดีค่ะ ใช่แต่ก็เคยพูดตั้งนานแล้วว่ามันไม่มีอะไรค่ะใช่ค่ะ ก็เจอกันค่ะก็คุยกันตั้งแต่หลังเวทีแล้วค่ะ ค่ะ ก็มีค่ะก็เป็นต้องเดินขึ้นลงบันไดก็ช่วยๆกันค่ะ เฉยๆเลยค่ะเพราะเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วก็เลยแบบไม่ไม่ได้คิดอะไรค่ะ จริงๆเราไม่เคยคุยเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจริงๆก็เลยไม่รู้จะพูดทำไม จริงๆถ้าเราไม่ได้คิดอะไรเราก็เฉยๆอยู่แล้วแต่ก็ ก็อยากออกงานคู่เหมือนกันนะจะได้เจอกันบ้างเพราะไม่ค่อยได้เจอกัน ปูต้องไหว้เขาก่อนสิคะเขาโตกว่าปู อ่า ไม่เกรงค่ะเฉยๆมากพี่เขาน่ารักค่ะ ก็มีคุยกันถามว่ามีคิวเดินตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะมากกว่า รู้ค่ะรู้ค่ะจริงๆทั้งคู่ก็ก็รับก็สบายใจไม่คิดอะไรเลยค่ะ
อาจารย์ว่าไง
อืม มาเป็นนักข่าวก็สัมภาษณ์คู่เลยไงก็ว่าเออมีข่าวแบบขาเครื่องใจอะไรอย่างงี้
เออ อ่ะ
อีกคนจะได้ไม่ต้องรอคิว
ช่วงหน้าฮะผมมีข่าวของพี่บอยปกรณ์นะฮะก็ถือว่าเป็นดาราที่น่ารักคนหนึ่งแต่แม่ปีนี้นี่โดนกระแสอะไรเยอะแยะไปหมด
อืม ว่า
ล่าสุดเป็นกระแสว่าใช้วันหมวยเกินไป
อืม วันหมดปิดเทอมใช้อะไร
ใช้งาน
วันหมดเขาตามอยู่แล้วเออ
โอ้เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องอะไรนะฮะ
ค่ะ
อืม เออสงสาร ปีห้าแปดรู้สึกว่าจะเป็นปีชงสำหรับพี่บอยปกรณ์เรา
ค่ะ
นะฮะช่วงหลังๆโอ้โห มีข่าวเยอะมากและอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่บอยเองเขาพาวันหมวยเนี่ยไปออกงานอีเวนต์บ่อยๆคุณ
อืม
นะฮะก็เหมือนแบบไปแสดงความน่ารักบนเวทีนู่นนี่นี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโดนกระแสโจมตี
อืม ค่ะ
ว่าใช้งานเด็กเยอะเกินไปเนาะน้องวันไหนทำงานทุกวันเลยอะไรเงี้ยแต่แย่ไปกว่านั้นเขาบอกว่า มีสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยออกอาการไม่พอใจถึงขนาดโทรหาคุณบอยเลย
ไม่เชื่อ
เออ
ไม่เชื่อ
ว่าเออเรื่องมันชักจะยุ่งไปกันใหญ่ละเมื่อวานมีโอกาสไปเจอพี่บอยก็ต้องไปถามหน่อยนะฮะเครียดไหมถูกเรื่องนี้นะฮะ
เออ
แต่จะว่าไปน้องวันใหม่ก็ถึงวัยที่เข้าโรงเรียนละมองโรงเรียนที่ไหนไว้ให้น้องวันหมวยบ้าง
เออ
เออเรื่องดีๆเราถามเรื่องดีๆดีกว่า
เราไม่เชื่อหรอกสถานเลี้ยงโทรมาเพราะว่าถ้าเกิดให้สถานเลี้ยงเลี้ยง
ทำไม
ก็การเรียนตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เรียนเนอร์เซอรี่อยู่เดี๋ยวพอเอ่อพฤษภาคมนี้ก็เข้าอนุบาลหนึ่งแหละ
จะดีคุณบอยเหรอ
อืม
สมัครเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวอนุบาลนี้อนุบาลอนุบาลหนึ่งก็เปิดพฤษภาคมนี้ก็ดีตื่นเต้นเหมือนกันได้เห็นเขาชุดนักเรียนอะไรเงี้ย
ข่าวว่าพี่บอยใช้งานน้องหนักในการออกอีวงอีเวนต์ ชี้แจงหน่อย
ก็ไม่ได้ <laughs> คืออย่าใช้คำว่าใช้งานเลยไม่ได้ใช้งานเลยเราพามาเราก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าให้ทำงานอะไรด้วยมาเขาก็ happy แบบคือก็ต้องดูงานว่าเขา happy อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เวลามาก็เหมือนกับมาให้เขาสร้างเสริมประสบการณ์ให้เขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดือนหนึ่งก็ครั้งหนึ่งสองครั้งเองไม่ได้บ่อยคือคนอาจจะมองว่าบ่อยเพราะว่าเห็นภาพข่าวที่ออกซ้ำๆมากกว่า
เราเราทราบเรารู้สึกยังไง
ก็เฉยๆก็เนี่ยเวลามีคนถามเราก็ชี้แจงกันไป
คนจะกังวลว่าเหมือนกับเอ่อทางสถานสงเคราะห์เขาอาจจะแบบมาเรียกน้องกลับไปหรือเปล่าเพราะเหมือนกับเรา
ไม่มีครับผม โอ้ไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีอะฮะ
กังวลบ้างไหม
ไม่ครับผมเราไม่ได้เราไม่ได้เราพาตั้งแต่เขามาอยู่บ้านเราคือผมกล้าพูดกล้ารับประกันว่าวันใหม่ได้เจอชีวิตที่ดีได้เจอแต่สิ่งดีๆเราเราให้คุณภาพชีวิตเขาที่ดีตลอดครับผม
ผม
ค่ะ
ผมมีลูกและได้รับความนิยมผมจะให้ออกงานทุกวันเลยช่วยกันทำมาหากิน จริง
อีเวนต์ทำงานชั่วโมงเดียว
พ่อเหนื่อยมาเยอะ ไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นการแบบมาหาเงินหรือว่าอะไรเงี้ย
คือเด็กอ่ะก็อยากตามอยู่แล้ววันใหม่ก็ไม่อยากอยู่บ้านหรอก
ก็ แล้วถามว่าวันหมดจะได้ทำงานอะไรที่มันหนักๆก็แค่มาลันละแฮงงอะไรฮะ
อามาอาแออาแออ่ะเสร็จรับตังค์
รับตังค์แล้ว ใครก็อยากพามาไอคนสร้างประเด็นอย่าไปสร้างให้น้องบอยเขาเลยคือโอ้โห
เออ
บอยเขาเจออะไรแรงๆมาเยอะนะ
วันใหม่เป็นเด็กที่โชคดีที่สุด
ในโลกพูดแค่นี้
<laughs> ลองจากลูกๆของแองเจลิน่าโจลีก็เป็นวันใหม่
อยากมีแบบนี้ <laughs> จะพาออกงานทุกวัน
เออ ถ้าเกิดว่า
วันละชั่วโมงเดียว
ยิ่งถ้าแบบสถานรับเลี้ยงเด็กอ่ะเขาเลี้ยงเด็กเยอะมาก ถ้าเกิดเจอคนอย่างคุณบอยอ่ะโอ้โหเขารีบให้เลย
โอ้โหน้องก็จะได้มีอนาคตที่ดีสดใสมีเงินเรียน
ใช่คุณภาพชีวิตน้องดีมาก
สูงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฉะนั้น บอยแข็งแรงไว้เลยใครจะเมาส์ยังไงแบบอย่าไปฟัง
อย่าไปเชื่ออย่าไปฟัง
เซ็นสำเนาถูกต้องแล้วรับเงินออกมา
คนที่น่ากลัวใช่ คนที่น่ากลัวที่สุดก็คืออย่าคุยอะไรให้ต้นหอมฟังคนเนี้ย่
ใช
มันออกไปหมด
ก็จะมีข่าวในบันเทิงห้าและแฉแต่เช้าว่าเออบอยมีอะไรบ้าง
ใช่นี่แหละจะมาคอยขยี้
<laughs> อุ้ยดาราไม่คุยด้วยแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่คุยใช่ไหมเป็ด
อืมกลัวลงแฉแต่เช้า
ผมก็ไม่คุยกับคุณ
อืม
คุณมันคนละระดับกับผม
<laughs> อ่าก็ไม่อยากอยู่ระดับเดียวกันหรอกขี้เกียจลงไปเยอะ
ใช่ คือด่า
มาที่ ไม่ได้ด่าไม่ด่าไม่ด่าอืมไม่ด่าไม่ด่าแหม
จะไปด่าเขาเหรอ ชมชมเหรอ
นี่มาเรื่องสาวสวยคนนี้ที่เป็นสาวโสด
คือโง่ชมนี่คือโง่
<laughs> คุณจุ๋ยวรัทยา
<laughs> มีอะไร
ดูท่าว่าจะโสดไม่สนิทเขาบอกนี่ได้รับช่อดอกไม้ แต่ไม่รู้ว่าจากหนุ่มคนไหนแต่ได้รับอยู่เรื่อยๆ
เหรอเหรอเหรอ
นะคะ หนุ่มคนแรกคนนี้เขาบอกว่าเป็นหนุ่มปริศนาที่กำลังขายขนมจีบจุ๋ยอยู่เลยไม่รู้ว่า
ฟ้าแลบป่ะ
ใครจะบ้าเหรอ เออไม่รู้ว่ารู้ตัวหนุ่มนิรนามคนนี้หรือยัง แล้วพอจะมีแววสานสัมพันธ์ต่อไหมหนุ่มอีกคนอดีตหวานใจคุณหนามไงถอยห่างกันเมื่อปีที่แล้ว จะมีการกลับมา return ไหมนะคะ แต่เพราะว่าเขาบอกว่าคุณหนามก็เหมือนแบบ
คนนี้ดูเท่เนาะ
ไม่อยากจะใส่เกียร์ถอยสักเท่าไหร่ ดอกไม้นี่มีให้ตลอด เค้กวันเกิดนะคะ ก็มีให้แต่ปีที่แล้ว
อืม
จะดีเลย์ไปไหมเพราะว่าเกิดมาตั้งแต่มิถุนายนอ่าแต่สุดท้ายไม่รู้งานนี้ว่ายังไงจุ๋ยจะแพ้ลูกอ้อนคุณหนามหรือเปล่าเออจะมียามเมื่อลมพัดหวนไหม
และ เมื่อใดที่ลมพัด ช่วยผ่านมาโดยได้ไหม
ชิคกี้ดาวชิคกี้ดาว featuring
ณตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วอะค่ะก็จริงๆไม่ได้ปิดโอกาสการ return แต่ว่าจุ๋ยอยากให้ถ้าสมมติว่าเราจะกลับไปไหนเนี่ยเราควรจะไปด้วยใจของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้กลับไปด้วยแบบแรงยุหรือว่าสิ่งที่คนลุ้นหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะคือณตอนนี้เราก็เหมือนทำงานที่เรารักกันแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมันก็ดีอะค่ะ
เรามีคิดถึงไหมคะพี่จุ๋ย
อารมณ์เป็นห่วงมากกว่าค่ะแบบว่าเอ่อเรื่องการกินเรื่องการแบบใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนเข้ามาจีบบ้างไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าจีบหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีส่งดอกไม้มาบ้างวันวาเลนไทน์ แต่แต่ว่า คือเราก็ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครตอนนี้ก็ก็เลยยังไม่ได้คุย
เป็นคนในวงการ
นอกอะนอก
เออ
พี่จุ๋ยคะมีจุ๊บดอกไม้มาให้อย่างนี้นี่คิดว่าเป็นพี่หนามไหมคะอ๋อพี่หนามมาส่งอยู่แล้วค่ะ <laughs> พี่หนามส่งมาเยอะมากค่ะส่งมาแบบช่อใหญ่อลังการแบบ อืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จุ๋ยครับมีคนส่งดอกไม้มาให้บอกพี่หนามนะครับ
ก็เล่าให้ฟังอ่ะเขาก็นอยๆไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคนใหม่มีถามไหมคะว่ายังคุยกับพี่หนามอยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ค่ะคือเขาส่งมาเฉยๆแต่แบบ
ไม่แสดงตัว
ใช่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 ไม่แสดงตัว
คือเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาคือใคร
พอรู้ค่ะแต่ว่าก็แบบแบบ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันก็ดีกว่าอะไรเงี้ยหรือไม่ได้พร้อมจะคุยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าหมดโอกาสพัฒนาใช่ไหมคะสำหรับคน
คือเราเองเราไม่อยากจะคุยตอนนี้อะเรายังยังไม่พร้อมจริงๆ
อ่านะฮะมามาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกตกใจพอสมควรเพราะว่า
คุณต้นปิดฉากรักห้าปีกับการ์ตูนคนวงในบอกว่าทั้งคู่ได้ลดระดับสถานะความสัมพันธ์เหลือเพียงเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะและอย่างงานเปิดตัวธุรกิจของการ์ตูนที่ผ่านมาต้นก็ไม่ได้ไปร่วมงานด้วยคนก็เลยมองว่าจบไม่สวยหรือเปล่านะคะเอ่อตอนแรกขามาวงในก็บอกว่าน่าจะมาจากรักจืดจางไม่ใช่เรื่องมือที่สามเมื่อวานไปเจอการ์ตูนก็เลยต้องจ่อไมค์ถามสักหน่อยสาเหตุเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีกระแสว่าชายอนันทวีปออกมาด้วยเป็นมือที่สาม
ครับ หืม
ชายอนันทวีปเป็นมือที่สามการ์ตูนเนี่ยเหรอ
ไม่รู้สิ
อ่ากระแสข่าวออกมานะคะแล้วก็ต้อนมีแฟนคลับเยอะอย่างนี้ตอนนี้หลายคนก็พอจะรู้ว่าทั้งหลายๆคนก็อยากจะให้กลับมา return กันอืม แล้วก็เรื่องของการ์ตูนที่เปลี่ยนชื่อจากอินทิราเป็นนันทนิชาด้วยเออ
โอ้หลายประเด็นเนาะ
เออไม่น่าเป็นเรื่องมือที่สามหรอกเนาะให้น้อืงตอบดีกว่า
อ ม น้องตอบต้องตอบ โปรดักออกแล้วนะ
เออ
หอม
คือจริงๆแล้วชื่อนามสกุลเนี่ยตุนเปลี่ยนมานานมากแล้วนะคะ สามสี่ ปีได้แล้วเหมือนใช้ชื่อใหม่ในวงการธุรกิจตุนก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดแจกนามบัตรก็เป็นชื่อนี้มาตลอดเพราะว่าตุนเป็นคนแบบเหมือนเชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคนค่อนข้างศึกษาเรื่องพวกตัวเลข แบบว่าศาสตร์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอามาดูแล้วเราก็รู้มาตั้งนานแล้วว่าชื่อเราเนี่ยมันไม่ เหมือนมันไม่ตรงกับวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีตัวที่มันไม่ดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้การที่เราจะเปลี่ยนชื่อเพื่อให้มันตรงกับนามสกุลเก่าเราเนี่ยมันค่อนข้างยากถ้าจะให้ดีจริงๆมันก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมด <laughs> ค่ะก็เลยเปลี่ยน
ต้นเลยค่ะว่าไงคะ
ค่ะว่าว่ายังไงคะ
มีข่าวว่าเลิกกันแล้วห้าปีเลิกกันแล้วตอนนี้
ก็ค่ะเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
จริงๆไม่ได้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะไรร้ายแรงหรอกนะคะมันเป็นเรื่องที่เราแบบเหมือนคุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วว่า
อืม
วันหนึ่งเราเหมือนเราศึกษาเรียนรู้กันแล้วมันจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้มันก็มันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าโอเคเราเราเราเหมาะที่จะเป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะ ไม่มีเลยค่ะไม่ไม่เคยไม่ไม่ค่อยทะเลาะกันต้องพูดว่าไม่ค่อยทะเลาะกัน สักพักแล้วค่ะตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเลยอะค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะก็ยังคุยกันได้ด้วยดีเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ ทั้งทั้งเขาและเรานะคะไม่มีเลย
การ์ตูนคะเขามีข่าวมาว่าเหมือนกับเราช่วงหลังๆที่เราห่างจากต้นไปเป็นเพราะว่าเหมือนเรามีหนุ่มคนใหม่มาคุยเพราะช่วงหลังๆเหมือนเราแบบว่าจะอยู่กับพวกพี่ชายอนันทวีปอะไรซะส่วนใหญ่เหมือนเรามีหนุ่มไฮโซมาจีบอะไรเงี้ย
ตุนไม่รู้จักเลยค่ะอันนี้น่าจะไม่มีมูลเลยค่ะ ตุนไม่รู้จักเอ่อที่ที่ที่พูดถึงเมื่อกี้เลยค่ะ <laughs> ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ
การ์ตูนครับจะมีโอกาส return ไหมคะหลายๆคนเขาก็เชียร์คู่เราอยู่
<laughs> ต้องขอบคุณค่ะขอบคุณคนที่เชียร์ด้วยก็จริงๆเราก็เป็นเพื่อนกันตุนว่าอย่างนี้มันก็มันก็ดีแล้วค่ะอนาคตมันมันเป็นสิ่งที่ คาดเดาไม่ได้ค่ะณตอนนี้ ยังค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ารอยไทยไอเดียแต่ผมเห็นหน้านี้ของสยามดาราน่ารักมากอะ
เฮ้ยยายาณเดชน์
ดูเขา
เฮ้ยชอบรูปนี้น่ารัก
น่ะผมชอบรูปนี้รูปนี้เหมือนในนี่เลยอะ
เอออยากไปเป็นเก้าอี้ด้วยขอเป็นเก้าอี้
เอ่อ Notting Hill Notting Hill อย่าไปยุ่งกับเขา
เอ้ยอยากสอดแซ่
ช่วงหน้าครับรอยไทยไอเดียพายมัสมั่นมันหวาน
เดี๋ยวกลับมาอุ้ยณเดชน์น่ารัก
สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กมยุรินในรอยไทยไอเดียค่ะ นี่เพิ่งกลับจากคอร์สปฏิบัติธรรมนะคะ ก็แอบไปจำรสชาติอาหารของแม่ครัวมา แล้วก็จะมาลองทำดูว่าเราจะเลียนแบบได้หรือเปล่า โดยที่จะใช้ตัวช่วยรอยไทยแกงมัสมั่นค่ะ รสชาติออกมาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ เราก็มีนี่เลยค่ะ รอยไทยแกงมัสมั่นนะคะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งกล่องค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มันเทศนึ่งแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าอย่างเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เคี่ยวนะคะ จนกระทั่งมันแห้งค่ะ พอเราเคี่ยวจนเกือบแห้งแล้วนะคะ ใส่ถั่วลิสงลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราก็ตักพักไว้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาแป้งพายมาใส่ไส้กันค่ะ ทาไข่ขาวก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ ใช้ไส้ของเรานี่นะคะ ไม่ต้องเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวไส้จะแตก จับมาชนกันเลย นี่ แล้วเราก็ใช้ ส้อมกดลงไปค่ะ เวลาที่เรานำไปอบนะคะ เราก็อบที่อุณหภูมิประมาณ สองร้อย องศานะคะ สัก สิบถึงสิบสอง นาทีก็เรียบร้อยแล้ว กรอบเกรียมน่ารับประทานจริงๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอาหารว่างที่ทำเองได้ง่ายๆ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่ากิ๊กมีตัวช่วยที่ดีอย่างรอยไทยแกงมัสมั่นค่ะ และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ กับรอยไทยไอเดียกิ๊กจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้เมนูดีๆ อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
อำพลฟูดส์ The Healthy Taste.
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอขอบคุณมิสลีส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทย ชุดพิธีกรจาก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Forever แล้วก็ Rina Rao ค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์นะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์ Happy Happy World ค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ